พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกลากตระการตา จังหวัดพิษณุโลกและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2565 เริ่มงาน 18-29 มกราคม 2565 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก 18 19 และ 20 มกราคม 2565 ชมการแสดงแสงสีเสียง Light and Sound ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระราชวังจันทร์บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชการประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น 19 มกราคมการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชน 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์การเดินแบบผ้าไทย 20-29 มกราคมชมนิทรรศการเทิดพระเกียรตินิทรรศการแสดงผลงานของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจทุกๆวันพบกับการแสดงโชว์บนเวทีของแต่ละอำเภอการประกวดอาหารเอกลักษณ์พื้นถิ่นการประกวดสุนัขไทยพันธุ์บางแก้วแวะช็อปแวะชมกับคาราวานสินค้าจากโรงงานพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดมหกรรมเฟอร์นิเจอร์ราคาถูกและสวนสนุกชุดใหญ่อย่าพลาด 18-29 มกราคม 2565 เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2565 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก
พระองค์ดำ พระนเรศวรพระองค์ดำพระนเรศวรพระนเรศวร